มาปักเบ็ดครับผม นี่ มื้อนี้พาออกมาปักเบ็ด หาอยู่หากินคือเก่าครับมื้อนี้ <laughs> หาใส่เบ็ดครับ หาอยู่หากินครับผม นี่ มาเอาเบ็ดมา เอาถือไว้นะครับ มื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าครับผม หาอยู่หากินคือเก่าครับ เดี๋ยวผม ใส่ไม้มันครับผม ใส่ในป่าเขาเลยครับเนี่ย นะครับ ใส่ผีครับผม ห่างๆ กันจักหน่อยครับ ครับผม สิใส่วางคืนนี่นะครับ ครับผม ยามนั้นเดี๋ยวเฮามายามครับผม มาลุ้นว่าสิได้แต้มบ่ครับ ว่าสิได้เฮ็ดกินเที่ยงนี่บ่ครับผม มาลุ้นนะครับผม ครับ ได้เวลายามมึงแล้วครับผม โอ้ย หายามก่อนดอก สิได้บ่ สิได้จักโตบ่ครับ สิได้พอไปป่นบ่ ได้พอไปปิ้งกินบ่ แลงนี่ เฮ้ย เมื่อยแฮงครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปักไว้ไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลืมข้าวว่าปักเบ็ดไว้ครับผม มาหายามกันดอกครับ คือแม่นหลุดไปหมดแล้วสันดอกครับผม โอ้ พี่ครับหลังหนึ่งเนี่ย โอ้ย เมียก็ยังอยู่คือเก่าครับ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ เอาที่ไว้เฮา โอ้ย จะได้กินบ่ล่ะ แฮงมีสี่หลังหนึ่ง น่ะคืออยู่บ่ครับ หลังนี้ก็บ่ได้ครับผม โอ้ยเนาะ อุตส่าห์เตรียมคุมารอแล้วแม่ครับ เก็บก่อนครับผม ลุ้นลุ้นลุ้นไปนำกันครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ พี้หลังหนึ่งครับ อีหยังนี่ มันซุ่มสิได้อยู่บ่ โอ้ จนว่ามันหลุดครับผม มึงเหยื่อกับเมิดนี่ เบิ่งครับผม พันมาติดกับไอ้ อิหยังก่อเพิ่นเอิ้น ผักบุ้งครับผม โอ้ย มาสายอีหลีครับผม บ่เป็นหยังครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ แป๊บนึงครับ นี่นะครับ โอ้ย อันนี้ก็บ่ได้ครับ
เนี่ย เอียงวะ
ไหน
นั่นน่ะ ปลาเขาถือได้
ไหน โอ้ มันหยังนี่คือสีโกงๆ เนาะ เฮ้ย มึงดู โอ้ โอ้
โอ้ ตัวเป็นไงเลยวะ
โอ้ อื้อหือ โอ้ย อุ้ย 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 เบิ่งครับพี่ ปลาค่อใหญ่ครับผม มีมึง เบิ่งครับ เกือบหลุดครับผม มาสายจักหน่อยนี่ เกือบแม่นบ่ได้กินครับ ป๊าดทีเดียว อุ้ย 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 ไปครับ ไปยามหลังต่อไปกันครับผม มื้อนี้ถือว่าบ่แห้วแล้วล่ะครับผม นี่ อุ้ย นี่ล่ะ เขาได้ปักไว้อีกบ่เรานี่
ปักอยู่ได้ ปักอยู่
เบิ่งนี่ครับผม
ว้าย ได้อีหลีเลยวะ
โอ้โห ป๊าด พ่อแม่พี่น้องครับ ปลาค่อใหญ่ครับผม ป๊าด ดีใจ ดีใจครับผม ป๊าด ใจสั่นครับผม เบิ่งดิ อุ้ย ได้กินแล้วครับเที่ยงนี้ครับผม เบิ่ง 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 พี่ เปิด อุ้ย เอาไว้ก่อน อุ้ย กะสิอยู่โดนแล้วล่ะเนาะครับนี่ ถึงไปเฮ็ดหยังมาเบิ่งครับ เหยื่อแตกนี่ หัวแต่มายามครับผม เบิ่งครับ กะสิกินหลุดไปหลายตัวแล้วครับผม เพราะว่า